กันเหรียญแรกเลยนะครับ เหรียญชนะจนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน นะครับ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดูจมูกนะครับซูมดูจมูกกัน เหรียญองค์นี้จมูกสวยนะครับ ไม่มีแตะไม่มีข่วนเลยนะครับ จมูกสวยครับ ไม่มีแตะไม่มีข่วนนะครับ ลงยาก็ เต็มครับ เหรียญองค์นี้ลงยาเต็มนะครับ ลงยาเต็มเลย ไม่แตกไม่หลุดไม่ล่อนนะครับไม่กระเทาะ จีวรก็ลงยาเต็มนะครับ ไม่มีแหว่งไม่มีหลุดไม่มีล่อนไม่มีกระเทาะ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเดิมๆเลยนะครับไม่มีล้างครับ ผิวไม่ล้างแน่นอนครับรับประกันได้นะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง มีโค้ดชัดเจนนะครับมีเลขชัดเจนนะฮะ โค้ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับสังเกตดีๆฮะโค้ดเป็นรูปไก่นะครับ ชัดเจนนะครับ มีตอกเลขชัดเจนนะครับ นะฮะตอกเลขชัดเจนนะครับเหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะฮะ เหรียญสวยเลขสามหลักนะครับ เหรียญสวยเลขสามหลัก ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับ ขอเสนอราคาเหรียญชนะจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน ขอเสนอราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ องค์นี้นะครับเหรียญเดิมๆนะฮะผิวเดิมๆนะฮะไม่เคยล้างนะฮะ เลขสามหลัก ตอกโค้ดชัดเจนนะครับองค์นี้ ตอกโค้ดชัดเจนนะฮะโค้ดไก่นะครับ แล้วก็มีเลขนะครับ เลขสามหลักชัดเจนนะครับผิวด้านหลังสวยครับไม่ ไม่แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ แทบจะไม่มีรอยข่วนเลยนะครับ เจ้าของเดิมเก็บดีมากครับ องค์นี้ นะครับลงยาน้ำเงินนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน จมูกร้อยนะครับองค์นี้ไม่มีข่วนเลยนะครับ จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงยาก็ เต็มครับไม่มีกระเทาะไม่มีหลุดไม่มีล่อนนะครับลงยาจีวรก็เต็มครับ ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับ ขอเสนอราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ องค์นี้นะครับ ขอเสนอราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ร้านโจ้กรุงเก่าโลตัสอยุธยานะครับ รับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับ เลทแท้ทุกองค์นะครับ และก็ยังรับจำนำด้วยนะฮะ จำนำพระเครื่องนะครับจำนำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทุกรุ่นทุกชนิดนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เหรียญแรกผ่านไป